สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมีนประจำวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้ภาพรวมนะคะ เกี่ยวกับช่วงเวลาของความสุข ความอบอุ่น การที่มีมิตรไมตรีนะคะ มีออร่าของความใจดีเกิดขึ้น บางรายเกี่ยวกับความอ่อนไหวอ่อนโยนที่เกิดขึ้นได้ในตัวเอง เรื่องของการงานนะคะ สัปดาห์นี้เป็นช่วงเก็บปากเก็บคำ เน้นเรื่องของการกระทำ มีความพึงพอใจในเนื้องานหรือว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ หน้าที่รับผิดชอบหรือสิ่งที่ได้รับมอบหมายต่างๆ ทั้งนี้ก็ยังพร้อมช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ไม่อยากสร้างปัญหาให้กับใคร งานสายศิลป์ งานด้านบริการ อาหารการกินต่างๆ การท่องเที่ยว การเดินทางพักผ่อน ก็เหมาะสำหรับชาวมีนนะคะ ด้านของการเงินสัปดาห์นี้ให้ใช้จ่ายเงินทองอย่างคุ้มค่า รู้คุณค่าของเงินมากขึ้น อาจจะมีการซื้อของนะคะ ซื้อสินค้าหรือว่านำสิ่งของสวยงามนะคะ สิ่งที่อยากได้มานาน อาจจะมีการเก็บหอมรอมริบแล้วก็ใช้จ่ายในสัปดาห์นี้ ด้านสุขภาพมีความสมบูรณ์ทั้งกายและใจ คนโสดสัปดาห์นี้ความรักเรียบง่ายนะคะเกี่ยวกับการดูแลตัวเอง เสริมสวยเสริมหล่อ สร้างเสน่ห์ปรับปรุงรูปลักษณ์ให้กับตัวเองก็จะดึงดูดความรักเข้ามา ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ความรักไม่มีปัญหา ช่วงนี้ค่อนข้างเรียบง่าย มีความมั่นคง เป็นที่พึ่งให้กัน บางคู่อาจจะมีการทำกิจกรรมหาเวลาว่างนอกบ้านร่วมกัน ก็จะช่วยเสริมความรักให้กับชาวมีนในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ